สวัสดีค่ะเพื่อนๆชาวกรกฎลัคนากรกฎแล้วก็ราศีกรกฎนะคะ คลิปนี้ก็จะเป็นคลิปความรักประจำเดือนเมษายนค่ะ 2567 เดี๋ยวเราไปดูกันนะคะว่าความรักของคุณจะเป็นอย่างไรบ้าง ก่อนอื่นแม่หมอขอเวลาตรงนี้สักแป๊บหนึ่งนะคะสำหรับเพื่อนๆนะคะ ที่ชื่นชอบกลิ่นกุหลาบเป็นพิเศษเนี่ยช่องของแม่หมอนะคะ ก็จะมีน้ำหอมกลิ่นกุหลาบค่ะ 3 กลิ่นนะคะ กุหลาบแดงกุหลาบขาว แล้วก็กุหลาบชมพูค่ะ ความหอมระดับพรีเมียม หอมติดทนนานแล้วก็ละมุนมากๆเลยนะคะสำหรับเพื่อนๆที่สั่งซื้อกลิ่นใดก็แล้วแต่นะคะ เดี๋ยวแอดมินเนี่ยก็จะแนบ แบบทดลองขนาดทดลองนะคะ ไปให้คุณครบ 3 กลิ่นแน่นอนค่ะ รายละเอียดแม่หมอแปะไว้ใต้คลิปแล้วนะคะ ลงไปดูได้ค่ะ หรือจะแอดไลน์ไปที่ fin5696 ได้เลยนะคะ ไปดูกันค่ะว่า พลังงานของเพื่อนๆนะคะชาวกรกฎเป็นอย่างไรบ้าง เป็นการอ่านแบบภาพรวมนะคะ ถ้าพลังงานของคุณตรง คุณก็สามารถฟังต่อได้เลยค่ะ ขอเช็คพลังงานของคุณที่ เข้ามาฟังคลิปนี้นะคะ ตรงกับคุณหรือเปล่า ไพ่อยากจะบอกอะไรคะ ความรักของชาวกรกฎ โอ้ สามดาบมานำมาเป็นใบแรกเลยนะคะ สี่ถ้วย จริงๆต้องบอกว่าใครที่มีความรักที่ดี รักกันดีมากๆ ไม่ได้มีปัญหาอุปสรรคอะไร คลิปนี้อาจจะไม่ใช่คลิปของคุณก็ได้ เพราะความรักที่ดีก็คือดีอยู่แล้วก็ดูแลซึ่งกันและกันให้ดีก็โอเคนะ แต่อันนี้ก็อาจจะมาพูดถึงมีความรักที่มีประเด็นมีปัญหานะคะ เพราะเป็นภาพรวม ก็ถ้ามีปัญหาอะไรเนี่ยไพ่ก็อาจจะสื่อสารแนวทางหรืออะไรก็แล้วแต่นะคะ ที่จะบอกให้คุณได้รู้นะคะ คือพลังงานของคุณเนี่ยสอนรักนะคะกำลังปักอกกำลังปักใจ เจ็บปวดเนาะรู้สึกเจ็บปวดรู้สึกเหมือนมัน โดนเทไหมโดนทำร้ายความรู้สึกไหมก็ได้นะโดนทำร้ายความรู้สึก ทำให้คุณเสียความรู้สึกทำให้คุณผิดหวังทำให้คุณเสียใจ แล้วก็ เสียความรู้สึกไปเรียบร้อยแล้วนะชาวกรกฎแต่ว่าก็ดูเหมือนกับว่าเขาคนนี้เนี่ย จะกลับมาง้อคุณนะกลับมางอนง้อคุณกลับมาเหมือนสำนึกผิดนะนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยค่ะคือสามดาบเนี่ยหนึ่งเลยเนี่ยคนที่ทำคุณเจ็บปวดเนี่ยหนึ่งเขาอาจจะนอกใจคุณเขาอาจจะคุยกับคนอื่นเขาอาจจะทำอะไรให้คุณรู้สึกเสียความรู้สึกมากๆแล้วตอนนี้เขาอาจจะสำนึกผิดได้เขาอาจจะมางอนง้อคุณแต่ตอนนี้คุณเสียความรู้สึกไปแล้วแล้วคุณก็รู้สึกว่าสิ่งที่เขาทำกับคุณนั้นน่ะมัน ไม่รู้สิจะให้อภัยได้หรือเปล่า บางทีมันเสียใจอะไอ้รักน่ะมันก็รักอยู่หรอก แต่มันก็เสียใจเสียศักดิ์ศรีเสียความรู้สึกไปหมดเลยทำไมมันต้องเกิดขึ้นเนาะทำไมมันต้องเกิดขึ้น มันมีหลายสิ่งหลายอย่างที่คุณอยากจะพูดออกไปอะทำไมก่อนหน้านั้นทำไมถึงไม่คิดนู่นนี่นั่น แล้วเขาก็พยายามที่จะมางอนง้อคุณแล้วคุณก็รู้สึกว่า ก็อยากให้อภัยแหละแต่ นึกภาพออกไหมว่ามันเป็นความรู้สึกที่ คือถ้าอยากเหวี่ยงได้ถ้าอยากทุบได้ถ้าอยากตีได้ถ้าอยากจะไอ้นี้ได้ก็คงอยากจะเหวี่ยงทุกอย่างใส่เขาอะเนาะว่าทำแบบนี้ได้ยังไงมันเจ็บปวดอะมันอธิบาย เป็นคำพูดก็ค่อนข้างยากแต่พอลึกเข้าไปลึกๆในใจเนี่ยมันร้าวรานนะคะ ความรู้สึกของคุณน่ะคุณ โอเคแหละคุณก็เห็นในความพยายามของเขาที่เขาอยากจะงอนง้อขอคืนดีกับคุณแหละเขาคนนี้อาจจะเป็นชาวธาตุน้ำพิจิกกรกฎมีนหรือธาตุดินพฤษภกันมังกรก็ได้ที่พยายามมางอนง้อขอโอกาสนะอะไรอย่างเงี้ยขอโอกาสเขาแบบผิดไปแล้วจริงๆแต่ความรู้สึกของคุณเนี่ยมันทุกข์ทรมานอะมันยอมรับไม่ได้มันทุกข์ทรมานเหลือเกิน แบบประมาณว่า ตัวของคุณเองเนาะก็รักก็ซื่อสัตย์ก็ทำดีที่สุดแล้วแต่เหตุการณ์นี้มันเกิดขึ้นได้อย่างไรคุณไม่อยากให้ความรักของคุณเนี่ยมันเกิด มันเหมือนกับ มันมีจุดด่างพร้อยอ่ะมันมีจุดด่างพร้อย บางทีคุณอาจจะรู้สึกว่า คุณควรได้รับสิ่งที่ดีกว่านี้หรือโอกาสดีๆ กว่านี้ในอนาคต หรือว่าสิ่งที่เกิดขึ้นกับคุณอ่ะคุณไม่ควรที่จะได้พบเจอกับเรื่องราวแบบนี้ จริงๆถามว่า ความรู้สึกแบบนี้มันเป็นความรู้สึกของคนที่แบบ รักศักดิ์ศรีรักเกียรติ ยอมรับไม่ได้กับสิ่งที่เกิดขึ้นถึงแม้ว่ามันจะเป็นครั้งแรกก็ตามอันนี้อาจจะเป็นครั้งแรกก็ได้ที่คุณเสียความรู้สึกแต่คุณก็รู้สึกว่าแค่ครั้งเดียวก็เกินพอแล้วนะมันไม่ควรที่จะเกิดขึ้นเลยคุณมีความรู้สึกว่า คุณควรจะเปิดโอกาสให้กับตัวเองใหม่ดีไหมคุณอาจจะไม่อยากให้อภัยเลยก็ได้ทั้งที่มันก็ทุกข์ทรมานทั้งที่มันก็รักแต่มันก็รับไม่ได้กับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น หรือบางทีเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นตรงนี้มันอาจจะไม่ใช่ครั้งแรกก็ได้มันอาจจะเป็นครั้งที่1ครั้งที่2และครั้งที่3แล้วก็เป็นไปได้นะไม่ใช่ครั้งแรกก็คือครั้งที่2แล้วก็ครั้งที่3แล้วก็เป็นไปได้นะคะเพราะฉะนั้นอาจจะรู้สึกว่าเอ๊ะหรือเราจะเปิดโอกาสให้กับตัวเองดี ก็ไม่รู้ในเดือนเมษายนนี้ไพ่อยากบอกอะไรกับคนที่เจอเหตุการณ์นี้อยู่บอกก่อนนะคะว่าถ้าคุณตรงนะถ้าเข้ามาฟังแล้วไม่ตรงอาจจะไม่ใช่คลิปของคุณนะอ่ะโอเคค่ะแต่ถ้าใครที่เข้ามาฟังแล้วมันก็เป็นแบบนี้แหละ ดูซิจะเป็นยังไง คือบางทีคุณรู้สึกว่า ถ้ามันไม่ใช่ครั้งแรก คุณก็รู้สึกว่าโอกาสที่เขาให้โอกาสที่คุณให้เขาไปแก้ตัวเนี่ย ถ้ามันจะเป็นครั้งที่สองเนี่ย คุณก็รู้สึกว่าทุกๆครั้งเนี่ย คุณรู้สึกว่าโอกาสของคุณเนี่ยมันมีค่ามากเลยนะ แต่ถ้าเขาไม่เห็นคุณค่าตรงนั้น คุณควรจะให้เขาอีกหรอ จริง ถึงแม้ว่าบางทีเนี่ย ความเจ็บปวดเนี้ยมันอาจจะเกิดขึ้นครั้งแรก แต่ถ้าคุณจะให้เขาเนี่ยมันมีค่ามากเลยนะ โอกาสเนี่ยเขาจะเห็นโอกาสของคุณไหม คุณคิดเยอะอะ แฮงแมนอะ คุณคิดเยอะ สรุปแล้วมันจะเป็นยังไงคะ The Devil คุณอาจจะคบอยู่กับชาวมังกรก็ได้ The Magician โอ้โห The Moon นะคะ คุณอาจจะคบอยู่กับชาวมีนก็ได้นะ The Death หรือพิจิก สองถ้วย ความเจ้าชู้ของเขานะคะ ความเจ้าชู้ของเขาที่คุณสัมผัสได้เนี่ย คุณอาจจะรู้สึกว่าเขาคงจะเปลี่ยนแปลงตัวเองไม่ได้หรอก นะ แต่ถามว่าคุณรักเขาไหม แน่นอนค่ะ คุณรักเขา แต่ถามว่าคุณอะเคยให้โอกาสที่พิเศษสุดกับเขาไปแล้วไหม คุณให้ไปแล้ว คุณเคยให้โอกาสคนคนนี้ไปแล้ว แล้วคุณก็คาดหวังว่าจะมีปาฏิหาริย์เกิดขึ้น คุณคาดหวังว่าคุณจะเปลี่ยนแปลงตัวของเขาได้ แต่สิ่งที่เกิดขึ้นในวันนี้ ณ ตอนนี้ ทำให้คุณได้รู้ว่า โอกาสที่คุณให้ไปนั้น เขาไม่สามารถที่จะเปลี่ยนแปลงตัวเองได้ เขาก็ยังคงทำสิ่งเดิมๆ ให้คุณเจ็บปวด แล้วคุณก็เห็นคุณค่าในตัวเองด้วยนะคะ ชาวกรกฎ คุณเห็นคุณค่าในตัวเอง คุณรู้สึกว่าโอกาสที่คุณเคยให้เขาไปนั้น มันยิ่งใหญ่ มันมีค่ามากๆ แต่มันไม่ได้มีค่าสำหรับเขาเลย แล้วสิ่งที่คุณคาดหวังว่ามันจะมีปาฏิหาริย์เกิดขึ้นนั้น มันก็ไม่เกิดขึ้น ความวิตก ความทุกข์ ความเครียด ความเศร้าหมอง ยังคงเกิดขึ้น ทำให้คุณ กังวลใจคิด แล้วก็คุณรู้สึกซึมเศร้า เศร้ามากๆ กับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น นะคะ ถ้าพลังงานนี้สลับกัน ถ้าพลังงานนี้สลับกัน แล้วคุณเป็นคนคนนั้นเอง คู่ของคุณอาจจะไม่ให้โอกาสคุณก็ได้นะ เป็นไปได้นะ แต่อันนี้เราพูดถึงตัวของคุณดีกว่านะ แต่ถ้าสลับกันเนี่ยคุณจะรู้ แล้วคุณจะรู้ว่า เขาคงไม่ให้โอกาสคุณแล้ว เพราะเขาจะมองว่าคุณเจ้าชู้มากๆ คุณไม่สามารถที่จะเปลี่ยนแปลงตัวเองได้ คุณอาจจะต้องง้อเหนื่อยสุดๆไปเลยเหมือนกันนะคะ ถ้าเป็นตัวคุณนะ ที่ไปทำให้คนรักของคุณเจ็บปวด แต่ถ้าเป็นกรณีของคุณเนี่ย ตอนนี้คุณรู้สึกเศร้า คุณรู้สึกทุกข์ คุณรู้สึกหม่นหมอง เครียด วิตกกังวลกับการกระทำของเขา คุณอยากจบนะ ลึกๆในใจแล้วคุณอยากจบ ทั้งๆที่ตัวของคุณเองนั้นก็รักเขามากมายเหลือเกิน แต่ความรู้สึกของคุณ คุณไม่อยากที่จะไปต่อเลยนะคะ ไม่อยากที่จะให้โอกาสเขา บางทีคุณอาจจะรู้สึกว่าคุณอาจจะอยากจะเปิดโอกาสให้ตัวเองกับรักครั้งใหม่ด้วยซ้ำไป ก็ไม่รู้ว่าจริงๆคุณจะทำมันได้หรือเปล่า มันเป็นความคิดนะเนาะ ไม่รู้ว่ามันจะทำมันได้ มันทุกข์ทรมานอะนะ ตรงจุดเนี้ยมันทุกข์ทรมาน ไม่รู้ว่าจะทำมันได้หรือเปล่า เพราะว่าก็ยังรักเขาอยู่มากๆเลย ถึงแม้ว่าความรู้สึก ทุกอย่างเนี่ยมันเหมือนมันตายไปแล้วอะแต่ดอกไม้ข้างในหัวใจเนี่ยมันยังเรียกร้องอยู่ สมมุติว่าความรู้สึกของคุณเนี่ยคุณไม่ต้องการเขาแล้วล่ะ คุณบอกว่ามันเจ็บปวดมากเกินไป ที่จะไปต่อกับเขา แล้วถ้ามันเกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นอีก คุณจะรับความเจ็บปวดนี้ได้อย่างไร แต่หัวใจข้างในละสิ มันเรียกร้องเพราะว่ามันรัก อ่ะทีนี้ ไพ่อยากจะบอกอะไรกับคุณต่อคะ คุณจะให้โอกาสไหม คุณจะให้โอกาสไหม ถ้าพลังงานสลับกัน คุณก็ต้องมาลุ้นว่าคนคนนั้นน่ะ คนที่คุณทำให้เขาเจ็บปวดเขาให้โอกาสคุณไหมเหมือนกันนะ อ่ะ ไปดูซิความรู้สึกของคุณเนี่ย สุดท้ายแล้ว คุณจะให้โอกาสเขาไหม เป็นไปได้ไหมที่คุณจะให้โอกาสเขา 8 ดาบ อัศวินไม้ โอ้โห 10 ดาบ ยากนะเนี่ย คุณใจแข็งนะเนี่ย ยาก สเตรง 4 ดาบ คืออันเนี้ยมันเป็นแนวโน้ม แบบภาพรวม แต่จริงๆ คุณเข้ามาฟังเนี่ย บางคนก็อาจจะใจอ่อนให้โอกาสก็ได้ แต่ในคลิปเนี้ยออกมาบอกว่ายากมากเลยที่คุณจะให้โอกาสเขา หรือถ้าเป็นคุณที่ไปทำให้เขาเจ็บปวดยากมากๆที่เขาใช้โอกาสคุณ มีโอกาสได้จบความสัมพันธ์หรือหยุดการ take action นะคะ หยุดสานสัมพันธ์ต่อแน่นอนค่ะ ไพ่8ดาบออกมาบอกว่าความรู้สึกของคุณอะนะ มันเหมือนกับว่า คุณหมดศรัทธาในตัวเขาละ คุณรู้สึกว่าเขาไม่สามารถที่จะเปลี่ยนแปลงตัวเองได้ ไม่เห็นทางเลย มืดแปดด้าน มืดหมดเลย ไม่เห็นทางที่เขาจะเปลี่ยนแปลงตัวเองได้ คุณไม่สามารถควบคุมให้เขาเปลี่ยนแปลงตัวเองได้ คุณยอมรับว่า มันเป็นไปไม่ได้ เพราะฉะนั้นชีวิตของคุณ คุณเนี่ยหันหลังให้กับเขา แล้วคุณก็จะ action ต่อกับชีวิตของคุณ โฟกัสไป โฟกัสอื่นๆ เช่นการทำงานของคุณ การเดินทาง การไปไหนสักที่หนึ่งที่ทำให้คุณรู้สึกว่า ไปเยียวยาตัวเองอะนะ 10 ดาบเนี่ย คุณต้องการจบเลย 10 ดาบเนี่ย คุณไม่สามารถไปต่อได้แล้วอะ คุณเจ็บปวดอะ เนี่ย คุณเหมือนหงส์ตัว เหมือนหงส์ที่ ถูกดาบปัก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 จนคุณไม่สามารถที่จะบินไปต่อกับเขาได้นะคะ แต่ถามว่า strength เนี่ย ที่ผ่านมาเนี่ย คุณใช้ความอดทนกับเขาเนี่ย เขาเรียกว่าสูงสุดละ ขีดจำกัดของมันเนี่ย เต็มที่ละ เต็มขีดจำกัดแล้วนะคะ อดทนกับเขามานานแล้ว ถึงเวลาแล้วนะคะ ที่คุณอาจจะคบกับชาวสิงห์ได้นะ ถึงเวลาแล้วนะคะ ที่ทุกอย่างเนี่ยมันจะจบลง ถึงเวลาแล้วที่ทุกอย่างมันจะ เหมือนกับเบรก หยุดพัก ไม่ไปต่อ อันนี้ในกรณีของคนที่เข้มแข็งจริงๆนะ นะคะ ทีนี้ไปดูกันว่าแล้ว แนวโน้มของคุณเอง แนวโน้มตัวของคุณเองจะเป็นอย่างไรนะคะ ชาวกรกฎไปดูกันค่ะ แนวโน้ม ตัวของคุณเองจะเป็นอย่างไรคะในเรื่องราวของความรัก แนวโน้มของคุณ อัศวินเหรียญ ไพ่ไฮโรแฟนต์ 5 ดาบ 9 ดาบ แล้วก็ Midday Sun นะคะ ก็คือ The Sun นั่นเองค่ะนะคะ เอาละ การที่คุณยอมหักดิบเลย การที่คุณไม่ไปต่อกับความสัมพันธ์นี้ คุณจะได้เรียนรู้สิ่งใหม่ๆ คุณก็จะได้เปย์ทุกสิ่งทุกอย่างให้กับตัวของคุณเอง บางครั้งการที่คุณมีเขาอยู่ในชีวิต การเงินการทองเนี่ย คุณก็อาจจะเหมือนกับว่ามันก็ต้องดูแล2คนใช่ไหม แต่ตอนนี้คุณได้กลับมาดูแลตัวคุณเต็มที่ อยากได้อะไร อยากกินอะไร อยากใช้จ่ายอะไรยังไง ก็ไม่มีใครมาแบบว่า มาบ่นมาว่ามานู่นมานี่ คุณดูแลตัวของคุณเองได้ 100% คุณทำใจได้นะไพ่ไฮโรแฟนเนี่ยคุณทำใจได้คุณตื่นรู้แล้ว ไม่ว่าจะกี่ครั้งก็แล้วแต่ครั้งเนี้ยทำให้คุณได้ตื่นรู้ ทำให้คุณได้เข้าใจว่าเราไม่ไปสามารถเปลี่ยนแปลงเขาได้ แต่เราสามารถที่จะเปลี่ยนแปลงตัวเราได้ เราสามารถที่จะ เข้าใจแล้วก็เรียนรู้มันแบบตื่นรู้อย่างแท้จริงนะคะ นะ คุณอาจจะใช้คำสอนของพระพุทธเจ้า ใช้ธรรมะ ใช้การตื่น การเรียนรู้ การตื่นรู้ สัจธรรมความจริง สัจธรรมของชีวิตใดๆก็แล้วแต่ที่เกี่ยวกับคำสอน เกี่ยวกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ เข้ามามีบทบาท ช่วยเยียวยา ช่วยขัดเกลาหัวใจของคุณ คุณเข้มแข็งมากขึ้น คุณกลับมารักตัวเองมากขึ้น คุณจะไม่ยอมให้ใครมาทำร้ายคุณ ทำให้คุณเจ็บปวดอีกต่อไปแล้ว ถึงแม้ว่าบางครั้งมันก็อาจจะมีจี๊ดๆบ้าง เพราะบางทีเนี่ย อย่างพลังงานของราศีของชาวกรกฎเนี่ย บางทีก็บางคนเนี่ยก็อีโก้เยอะเนาะ เป็นคนที่มีอีโก้ บางทีก็อาจจะไปจี้จุดตัวของตัวเองว่า ทำอย่างนี้กับฉันได้ยังไง กว่าจะปล่อยมันวางลงไปได้เนี่ย บางทีก็สะดุ้งตื่นขึ้นมา แล้วก็รู้สึกเหมือนกับว่า มันมีความเครียดแค้นอยู่ แต่สุดท้ายแล้วคุณจะปล่อยวางมันได้ เพราะไพ่เดอะซันนะคะ ฟ้าหลังฝนเป็นของคุณ สุดท้ายแล้วคุณจะตัดทุกสิ่งทุกอย่างได้ชีวิตของคุณจะมีความสุขนะคะ มีความสดใส นี่แหละ คือมันเหมือนคุณได้ตื่นรู้อย่างแท้จริงแล้วว่าพอคุณตัดได้จริงๆอ่ะ โอ้โห ชีวิตคุณจะมีความสุขเลยนะ คุณได้ไพ่เดอะซันเลยนะ ความสุข ความสดใส เบิกบาน ออร่านะคะ คุณจะมีออร่าราศีไม่ทุกข์ไม่เศร้า ไม่หมอง เหมือนเป็นไพ่เดอะมูนนะ เศร้าหมองอะไรแบบนี้ค่ะ อ่ะ ไพ่อยากจะแนะนำอะไรกับคุณคะชาวกรกฎ คำแนะนำจากไพ่ค่ะ คำแนะนำจากไพ่นะคะ High Priestess ราชินีถือไม้เท้า 8 ไม้นะคะ 7 ถ้วย แล้วก็จะเป็น 6 ไม้เท้าค่ะ คำแนะนำก็คือว่านี่คือสิ่งที่คุณได้เรียนรู้มัน ทั้งด้านมืดด้านสว่าง ทั้งทุกข์และสุข นะ มันเป็นสิ่งที่คุณเขาเรียกว่า ยังไงดีมันหลีกเลี่ยงไม่ได้อะคือสัจธรรมแห่งชีวิตที่คุณได้เรียนรู้นั่นแหละว่าบางทีเนี่ยมันหลีกเลี่ยงไม่ได้ เราไป control มันไม่ได้ เราไป เหมือนกับไปจัดมันไม่ได้ว่ามันจะต้องเป็นแบบนั้นแบบนี้ มันจะต้อง perfect มันจะต้องแบบนี้ มันทำให้คุณได้เรียนรู้ว่าทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยมันไม่มีอะไรจริงแท้แล้วก็แน่นอน คุณได้รู้แล้วเรียบร้อยแล้ว และต่อจากเนี้ยเหมือนกับว่าแนวโน้มของคุณนะที่ไพ่แนะนำนะ คุณจะโฟกัสไปที่การทำงาน คุณจะกลับมารักตัวเอง คุณจะกลับมาทำให้ตัวของคุณเองเนี่ยมีคุณค่า เฮ้ย ตำแหน่งหน้าที่การงานเราต้องขยับขึ้น หรือธุรกิจของเราโปรเจกต์ของเราเนี่ยมันต้องดีขึ้น คุณจะมาโฟกัสที่การทำงาน ชีวิตของคุณจะมุ่งทะยานไปข้างหน้า แล้วคุณจะได้รู้ว่าถ้าคุณเนี่ยประสบความสำเร็จ คุณมีชีวิตที่ดี แล้วคุณก็จะรู้ว่าความรักมันเป็นเรื่องรองๆ คุณจะเรียงลำดับความสำคัญ กลับมารักตัวเอง ทำชีวิตตัวเองให้ประสบความสำเร็จ ความรัก มันเขาเรียกยังไงอะมันเป็นส่วนหนึ่งของชีวิตที่แบบว่าก็เข้ามาเติมเต็มแหละ เข้ามาทำให้มีความสุขแหละ แต่จะไม่ไปให้ความสำคัญกับความรักในแบบอันดับหนึ่ง คุณจะมองว่าชีวิตของคุณนั้น ถ้าคุณ ดีเลิศชีวิตดีเลิศเนี่ยนะไพ่แนะนำว่าคุณอะจะมีโอกาสเลือกอีกมากมาย คือสุดท้ายแล้วเนี่ยความรักที่คุณจะเลือกเนี่ยอนาคตเนี่ยมันจะดีหรือไม่ดี มันจะไปสำเร็จหรือไม่สำเร็จ มันกำหนดไม่ได้ในทิศทางของ เหมือนคนที่ตัดสินใจแต่งงานกันอะนะคะ ก็คิดว่าดูดีแล้วแหละ เราจะต้องไปกันรอดแหละตลอดไป forever อะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่สุดท้ายแล้วกลางทางมันก็ไปไม่ได้นะ มันก็มีหลายๆคู่ที่ต้องเลิกลาต้องแยกย้ายกัน มันเป็น ที่สิ่งที่เกิดขึ้นเนี่ยมันทำให้คุณเข้าใจชีวิตว่า มันไม่มีอะไรจริงแท้แล้วก็แน่นอน ส่วนในเรื่องของความรักถ้าปัจจุบันคุณจะได้เจอใครหรืออยากจะคบกับใครแล้วทำให้ชีวิตมีความสุข ก็จงอยู่กับปัจจุบัน ถามว่าวางแผนอนาคตได้ไหม ก็พอได้คร่าวๆ แต่อย่าไปคาดหวังว่ามันจะจีรังและยั่งยืน มันจะสอนคุณสุดท้ายแล้ว สิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือตัวของคุณเองนะคะ ตัวของคุณเองที่ประสบความสำเร็จในเรื่องงานอยู่ได้ด้วยลำแข้งของตัวเอง มีชีวิตที่สุขสบาย หรือความมั่งคั่งความร่ำรวยเนี่ยพอมันเกิดพอชีวิตคุณอยู่ในตรงจุดเนี้ย เรื่องอื่นๆก็เป็นรองหมด นะคะ มันจะมีใครผ่านมาแล้วก็ผ่านไป แต่คุณก็ยังคงอยู่ตรงนี้ด้วยความแข็งแกร่งแล้วก็แข็งแรง โอเคนะคะ นี่คือคำแนะนำของเพื่อนชาวกรกฎค่ะสำหรับเพื่อนๆนะคะที่สนใจดูดวงส่วนตัวนะคะ รายละเอียดแม่หมอก็แปะไว้ใต้คลิปแล้วนะคะ